เบลล่าสวมกอดแดงศัลยาน้ำตาไหลร่วมส่งคุณยายบรรเจิดศรีครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารได้มีพิธีฌาปนกิจคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยนักแสดงอาวุโสที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคปอดอักเสบในวัย หนึ่งร้อย ปีเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยในเวลา สิบห้านาฬิกาได้มีการเคลื่อนร่างคุณยายบรรเจิดศรีเวียนรอบเมรุสามรอบ โดยมีพระสงฆ์เดินนำสามรูปตามด้วยเณรเจเจหลานชาย โจดอนพฤกพยุง ลูกชาย ถือกระถางธูป อาจารย์แดงศัลยานักเขียนบทโทรทัศน์ ลูกสาว ถือรูป จ๊ะจ๋าแดนดาว หลานสาว ถือผ้าไตรตามด้วยหีบบรรจุร่างคุณยายบรรเจิดศรี เมื่อครบสามรอบเจ้าหน้าที่ยกหีบศพขึ้นตั้งบนเมรุเพื่อรอประกอบพิธีฌาปนกิจในลำดับต่อไป ในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีจ๊ะจ๋าแดนดาวได้เป็นตัวแทนครอบครัวก่อนจะมีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและเชิญแขกทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อใส่วงดวงวิญญาณผู้วายชนไปสู่สุคติเป็นครั้งสุดท้าย โดยนางเอกชื่อดังเบลล่ารานีซึ่งเคยมีผลงานแสดงเรื่องดังพรหมลิขิตร่วมกับคุณยายบรรเจิดศรีเดินทางมาร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนางเอกสาววางดอกไม้จันทร์แล้วได้เข้าไปสวมกอดให้กำลังใจแดงศัลยาและจ๊ะจ๋าแดนดาวพร้อมร่ำไห้ด้วยความอาลัย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีดาราคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับมาร่วมไว้อาลัยอย่างเนืองแน่นอาทิ ตู่นพพลโกมารชุน ดวงดาวจารุจินดา หน่องพลากรสมสุวรรณ ป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์ เบลล่ารานีแคมเปญ แอนทองประสม กวางกมลชนก น็อตนุติเขมโยธิน กบปภัสราเตชะไพบูลย์และอื่นๆ